สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-MAX ปี 2006.2007 ไฟข้าวหลามตัดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มาดูรถได้เลยครับผม มานะครับ รถสีสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูสีได้ล้อแม็ก 18 นะครับ สวยๆนะครับ ยางดี4เส้นนี่แม็กสวยๆเลยนะครับ ยางนะครับ ยางลึกๆหนาๆอยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่นะครับ ยาง นี่นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ ก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ แม็กเหมือนกัน4ล้อเลยนะครับ สวยๆเลยครับ ยางเหมือนกัน4เส้นเลยครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ดอกพอใช้ได้ ดอกยางลึกๆนี่บางๆป้องๆนี่นะครับ มีเคปล่าด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ในกระบะนะครับ สวยๆเลยนะครับ สไตล์วัยรุ่นนิดนึงนะครับ แต่เครื่องเดิมนะครับ ตัวนี้แต่งแต่ภายนอกนะครับ นี่สีฝั่งนี้นะครับ ล้อแม็กยางเหมือนกันเลยนะครับ นี่บางๆเลยนะครับ บางๆเคาะบางๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยเลยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เบาะมานะครับ ลูกค้าเขาเปลี่ยนเบาะมานะครับ นี่นั่งได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับ มีจอ Android นะครับ มีปรีนะครับ นี่มีปรี มีเครื่องเสียงนะครับ มีซับเบสนะครับ นี่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่เห็นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ นะครับ เรือนไม้ไม่ขึ้นนะครับ เรือนไม้ รถวิ่งมาแค่130,000นะครับ แต่เรือนไม้ไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ นะครับมาดูห้องเครื่องนะครับ นี่ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับสี่ล้อยางแม็กยางเหมือนกันเลย นี่ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ มาดูคานเลยนะครับ คานเดิมๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่มาดูเพจนะครับ นี่ฝากระโปรง นะครับสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ เครื่องดูเครื่องไม่ได้แต่งนะครับ เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ แค่ใส่ ท่ออลูมิเนียมมานะครับเฉยๆนะครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ นี่ แบตของอเมรอนนะครับ แบตอย่างดีนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ เครื่องสวยๆเพราะๆเลยนะครับ มาดูไอนะครับ นี่นะครับ ไอไม่มีเลยนะครับผมไอไม่มีเลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับเบอร์ 0873210872 นะครับ สนใจทักได้เลยนะครับเบอร์ 0873210872 นะครับตัวนี้นะครับเอาไปเลยนะครับราคา 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทนะครับเล่มชุดโอนพร้อมภาษีเต็ม นะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับขอฝากกดติดตามในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยาบัญชัยนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ